สวัสดีค่ะวันนี้เป็น Day 2 เมื่อวานเป็นไงบ้าง เพลียไหม
โอ้โฮ ปวดหลังเลยอะ
เน้นว่าเพลียเพราะแม่ไปซื้อยูนิโคนี่แหละมันเดินไกล
<laughs>
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปชิราคาวาโกะกันนะคะเราจะเมื่อวานน่ะเราไปจองตั๋วไว้แล้วได้รอบ 7:50 เดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้นรถ บัสที่ ป้ายไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าเมื่อกี้ได้บอกให้แม่จำไงป้าย 4
4 ไป 4
ใช่ใช่ใช่ป้าย4เดี๋ยวเราไปนั่งรอ
4 ก็ 4
คือรถตอนนี้เพิ่งประมาณ 7:20 แต่ตรงนั้นน่ะมันมีที่นั่ง ตรงห้องจำหน่ายตั๋วแม่อุ่นแล้วก็มีร้านขายของ โอเคเดี๋ยวไป เจอกันที่สถานีเลยนะคะ วิธีเดินนะเราก็คือเดินกลับมาที่สถานีรถบัสอะค่ะที่เราลงเนาะจากที่เรามาจากที่นาโกย่า ที่เดิมเลยนะแต่ว่าเราอะจะต้องไปรอที่ป้ายที่4นั่นเอง บริเวณสถานีรถบัสนะคะก็จะมีตู้เก็บกระเป๋านะอันนี้เดี๋ยวไปดูราคากัน ไซส์เล็กหน่อยประมาณ300เยนนะ แล้วก็ อันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย400เยน ประมาณนี้ อันนี้ใส่แบบกระเป๋าเดินทางไม่ได้อะคือกระเป๋าสะพายอะประมาณไซส์กระเป๋าสะพายเนาะแล้วก็ ตัว400อะมันจะเป็น นี่ฝั่งนี้มีเพิ่มค่ะ อันนี้เนี่ยอันนี้ใส่กระเป๋าเดินทางได้ ประมาณ500เยนนะคะทุกคน อยู่ตรงสถานีรถบัสเลย ด้านข้างมีตู้กดน้ำ โอเค บริเวณป้ายที่4เนี่ย ป้ายด้านบนนะเขาจะเขียนเลยค่ะว่าไปชิราคาวาโกะ โอเคเดี๋ยวเรามารอกันตรงนี้ บริเวณสถานีรถบัสนะคะด้าน ห้องแรกเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ด้านหน้าเนี่ยเขามี ตัวทีวี บอกเที่ยวรถให้เราด้วยนะคะแล้วก็ประตูถัดไปเนี่ยจะเป็นห้องจำหน่ายตั๋ว นะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่ามีอะไรกันอีก ถัดมา อันนี้เป็นตู้จำหน่ายตั๋ว สำหรับใครที่ซื้อเองนะสามารถมากดได้นะคะแต่ว่า สำหรับเราแล้วต้องไปหาเจ้าหน้าที่เนาะเพราะว่าเราใช้ตัว โชริวพาสถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำนะ แม่ มีตู้แลกเงินด้วยอะ
ไหน
นั่นไงที่ตู้เหลืองๆอะ แต่ว่าเรทน่าจะแพงนี่ด้านขวามือมีซุปเปอร์ ตรงนี้เป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรอะจุดนั่ง
จุดรวมรถ
รอรถอุ่นไหมคะ
โอ้ยอุ่นแล้วเขาเปิดฮีตเตอร์แน่เลย
ข้างในเขาอุ่นเนาะ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ขายตั๋วนะทุกคน
เราจะรู้ได้ไงถึงเวลาแล้ว
ก็เนี่ยเที่ยวรถมีตารางอยู่ป้าย
ไหน
นี่ เราก็ดู
行きがまもなく到着いたします。
เนี่ยที่มันเขียนว่าปลายทางคานาซาวะ คือรถบัสของเราอะ ปลายทางมันคือคานาซาวะแต่เราลงชิราคาวาโกะ
อืม
ก็ดูที่ตารางตอน 7:50 เที่ยวรถเราอะที่มันเขียนคานาซาวะแล้วด้านขวามืออะเขาจะเขียนว่า ให้ไปรอที่ป้ายที่4
อืม
เห็นว่าที่มีเลข4อะค่ะ
อืม อืม
ประมาณนี้ด้านหลังก็มีจอนะ เต็มเลย ด้านหลังเรา
こちら1号車ですね。こちら1号車でございます。1号車ですね。はい。こちら1号車ですね。
ข้างหน้าเขาจะมี เลขบอกนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เขาก็จะมาเช็คตั๋ว ระหว่างที่เราต่อแถวอยู่ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่เช็คก่อนขึ้นอีกทีนึง ตั๋วเขาจะเก็บไปเลยนะดังนั้นเราจะต้องจำ ที่ด้วยนะคะ
はい、おはようございます。はい、2名様ですね。あ、3名様ね。Shirakawago 見てみます。白川郷、白川郷。10B、10C、10B。OK。
อืม
10B City。
โอเค เรานั่งแถว10นะทุกคน แม่ว่ารถเล็กกว่าตอนที่เรานั่งมาปะ
ไม่ตกลงจะไปดูไฟวันนี้ไหม
แต่ว่ามีที่ชาร์จมือถืออยู่นะข้างล่าง
มีปะ
มีค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณแม่
ก็ เหมือนกองเกลือ <laughs>
กองเกลือ กองเกลือที่มันเย็น อากาศเย็นไหม
เย็นเถอะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนจุดชมวิว